อยากจะขออนุญาตสอบถามประวัติในเรื่องของท่าน อยากให้ท่านช่วยเล่าพอสังเขปอะค่ะ
เอ่อก็ สั้นๆนะเพราะว่าเอ่อก็ เป็น ก็เรียนมัธยมอ่ะมัธยมศึกษาเนี่ยก็เรียนสองโรงก็จากเรียนสายปัญญาแล้วก็มาเข้าเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมนะจากเรียนเตรียมอุดมก็สอบเข้ามาเรียนที่จุฬานะคณะวิทยาศาสตร์นะสมัยก่อนเนี่ยมีที่สอนวิทยาศาสตร์เนี่ยมีอยู่แห่งเดียวคือจุฬาลงกรณ์นะ แล้วก็มีมหาวิทยาลัย กับธรรมศาสตร์ก็ไม่มีสอนเกษตรก็ยังไม่มีนะก็มีที่แห่งเดียวคือที่จุฬา แล้วก็มาสอบเข้าที่จุฬาแล้วก็เรียนไปก็จนได้รับปริญญาตรี ทางสาขาเคมีนะที่จุฬาตอนนั้นก็มีคนเรียนประมาณไม่เกิน มากที่สุดอะของนั่นก็คือประมาณสักสามสิบถึงไม่รู้นะ ก็ประมาณนั้น จากนั้นเนี่ยก็ไปสอนหนังสือนะคือเรารองานคล้ายๆรองานว่า คือไม่อยากเป็นครูไงที่เรียนเคมีก็ไม่อยากเป็นครูเพราะฉะนั้นก็ก็รองาน รองานก็ ไปสอนที่โรงเรียนช่างกลปทุมวัน แล้วก็เลยไปลงไปเลยไปสอนไปสอนเตรียมอุดม ย้ายไปสอนเตรียมอุดมแล้วก็ไปสอนที่มศวปทุมวันมศวปทุมวันตอนนั้นเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษาปทุมวันนะแล้วก็เราก็ไปสอนที่นั่นก็ไปสอน ระดับมหาวิทยาลัยขึ้นไป จากที่เราสอนหนังสือตรงนั้นแล้วเนี่ย เราก็ เราก็มีโอกาสที่จะได้ ได้เรียนเพิ่มเติมได้เรียนอะไรเพิ่มเติมนะก็มาเรียนเพิ่มเติมที่ครุศาสตร์นะก็ได้ได้พอบอยอันนึงนะ ทีนี้ จากที่อยู่ที่โรงเรียน จากที่อยู่ที่มศวเนี่ยก็ได้มีโอกาสที่ได้ ตอนนั้นเขาเริ่มเริ่มโปรเจกต์เริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่ยูเนสโกเริ่มเขาเรียกจะทำ Chemistry Pilot Project นะคือปรับปรุงการศึกษาของประเทศทั้งหมดเลยนะก็ได้มีส่วนเข้าไปมีส่วนร่วมนะตั้งแต่รู้เห็นไปจนกระทั่งเข้าร่วม จัดการด้วยอย่างนี้ และหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นก็ ก็ผ่านหน้าที่การงานหลายหลายด้านคือเป็นหัวหน้าภาควิชาเคมีหัวหน้าภาควิทยาศาสตร์ทั่วไปของมสวเสร็จแล้วเราก็ ก่อนที่จะเกษียณเนี่ยก็มาคิดดูว่าสิ่งที่เราจะเป็นประโยชน์อะไรให้กับกับประเทศชาติได้ก็หันมาอยู่ที่สสวท มาอยู่สสวทเต็มตัวก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงาน เป็นเป็นตัวที่จะริเริ่มนะมีส่วนหนึ่งจะว่าเป็นริเริ่มไม่ได้เป็นคือเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปดำเนินการริเริ่ม ทำพสวทพสวทก็คือโครงการพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะ ก็เป็นซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เจริญก้าวหน้ามาอย่างดี ก็แล้วก็ได้มีโอกาส เข้าไป ร่วมบุกเบิกนะนอกจากพอพอพสวทที่เราได้ไปร่วมบุกเบิกแล้วก็ได้ร่วมบุกเบิกในเรื่องของโอลิมปิกวิชาการนะด้วยและตอนหลังก็มารับผิดชอบโอลิมปิก ทั้งหมดของสสวทที่ส่งเด็กไปแข่งต่างประเทศ
ค่ะ
พอใกล้จะเกษียณเนี่ยสมเด็จ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยท่าน รับสั่งว่าเอาจะเกษียณแล้วนั้น ไปช่วยฉันทำงานดูแลเรื่องโอลิมปิกให้ฉันหน่อย ก็ก็ได้ เข้าไปถวายงาน ให้กับสมเด็จท่านแล้วก็เมื่อท่านทรงตั้งมูลนิธิเราก็ได้ รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นเหรัญญิกและดูแลโครงการของโอของโครงการของมูลนิธิทั้งหมด
ค่ะแล้วมีกิจกรรมหรือว่ามีงานใดเพิ่มเติมที่ช่วยพัฒนาส่งเสริมทางด้านวิทยาศาสตร์ไหมคะ
คือถ้าเผื่อจะพูดถึงโดยส่วนตรงๆเนี่ยมันคงจะไม่ค่อยมีนะนะแต่ถ้าโดยด้านการศึกษาจะใช่นะเพราะว่าเป็นครูมาตลอดนะเพราะฉะนั้น ก็ ช่วงที่เราทำงานเป็นหัวหน้าภาคอะไรเนี่ยเราก็พัฒนาหลักสูตรเคมีของระดับมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆ
ท่านอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงตอนนี้เยาวชนเองที่ไปแข่งขันที่โอลิมปิกก็ได้คว้าเหรียญทองมาหลายเหรียญท่านเห็นว่ามีมีมีพัฒนาการไปมากน้อยขนาดไหนคะ
คือถ้าเราพูดจริงๆแล้วเด็กไทยเนี่ย เป็นเด็กที่มีความสามารถนะไม่แพ้ชาติอื่นต้องเรียกว่าไม่แพ้ชาติอื่นเลยในโลกนะ ถ้า ถ้าเราสามารถพัฒนาเขาได้ นะปัญหาแรกๆที่เราเป็นห่วงก็คือเอ๊ะเด็กเราไปแข่งทีไรก็ไม่ได้เหรียญรางวัลนะ ไม่ได้เหรียญทองไม่ได้อะไรสักทีก็ เนื่องจากว่าเด็กเนี่ยมันมีเด็กเราเนี่ยมีความ สามารถแต่ว่าพื้นฐาน พื้นฐานไม่ได้เท่ากับมาตรฐานสากลเขาเพราะนั้นเมื่อเราเอาเด็กมามาเข้าค่าย นะขณะเราเข้าค่ายสั้นๆเนี่ย ก็ยังเก่งอ่ะยังสู้เขาได้ใช่ไหม นี่ สมเด็จท่านก็มีนโยบายว่าให้เอาค่ายยาวๆ ส่งค่ายยาวหน่อยใกล้ๆคือคือให้ใครทำก็ไม่สำเร็จอ่ะคือถามไปที่สสวทก็ทำไม่ได้ถามกระทรวงศึกษาก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านก็บอกงั้นก็ เอาเอาทำค่าย อีกระดับหนึ่งตอนแรกจะกะเป็นไพลอตหกจุดเท่านั้นเองแต่พอเอาเรื่องเข้าที่ประชุมคณบดีคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยคณะวิทยาศาสตร์ทุกแห่งเนี่ย รับสนับสนุนทันทีพอสนับสนุนก็เรื่องมันก็เป็นงานใหญ่ก็เลยกลายเป็น ศูนย์สวนเหมือนศูนย์ทั่วประเทศไปนะก็เป็นงานใหญ่เพราะจากตรงนี้เนี่ยเด็กเด็กส่วนใหญ่จะได้รับการพัฒนาล่วงหน้าคือพัฒนาให้ได้มาตรฐานนะได้มาตรฐานสากลเขา เพราะเราต่ำกว่ามาตรฐานก็ปีหรือสองปี บางวิชาสองปีนะเพราะฉะนั้นพอเด็กทุกคนได้รับพื้นปูพื้นฐานเท่าเทียมกันเนี่ย เด็กก็ ก็สามารถที่จะเข้าไปแข่งขันในระดับโลกได้อย่างอย่างมีประสิทธิภาพนะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผลงานของเด็กเนี่ยก็คือ ถ้าเราจะพูดไปแล้วก็ต้อง ต้องเป็นบุญคุณคุณของคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยทุกแห่งรวมทั้งนเรศวรด้วยนะที่ได้ช่วยกันพัฒนาเด็กนะ
ค่ะ ด้วยเทคโนโลยีหรือว่าในเรื่องของความก้าวหน้าที่ทันสมัยเนี่ยส่งผลให้มีการเรียนการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์ให้มีการพัฒนาขึ้นไหมคะ
เทคโนโลยีเนี่ยมันมี มันช่วยมากนะช่วยทั้งด้านวิทยาศาสตร์เองและช่วยทั้งด้านการศึกษาเองเพราะเราสามารถก้าวไปทันโลกได้ ใช่ไหมก้าวทันโลกได้เพราะว่าเราจะรู้เลยว่าเดี๋ยวนี้เขาไปถึงไหนแล้ว เห็นไหมเนี่ยและอย่างสมมติถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ย เราก็จะรู้เลยว่า เพราะเดี๋ยวนี้เราแข่งขันตลาดโลกนะ ต้องแข่งขันกันเพราะฉะนั้นไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเราต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราสู้เขาไม่ได้ นะมันมีการแข่งขันกันเนี่ยใช่ไหมอย่างสมมติเอ่อ เราเราส่งสินค้าเกษตรเนี่ยเราต้องตรวจสอบใช่ไหมถ้าเราไม่เอ่อไม่ไม่ใช้พวกอินเทอร์เน็ตไม่ใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพดี เราก็ไม่สามารถจะสู้เขาได้นะเพราะเดี๋ยวนี้มันกีดกันทางการค้ากันเยอะนะ แต่กีดกันเลยไม่ให้อย่างนี้อย่างสมมุติว่า มาตรฐานข้าวเนี่ย มันจะคอยกีดกันไม่ให้ข้าวไทยเนี่ยเข้า ใช่ไหม ที่ที่ทราบดีเพราะว่าน้องก็ทำงานด้านนี้เขาจะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ก็รู้เรื่องนี้ ก็พยายามที่จะไม่ให้เราเข้าเข้าแต่ถ้าเราไม่ ขวนขวายเรียนรู้นะเราก็ ไม่ทันเขานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีแล้วมีประโยชน์มากที่สุด นะโดยเฉพาะสำหรับพวกวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ
อย่างด้านการศึกษาเนี่ยเราจะเห็นเลยเนี่ยพอเราเปิดอินเทอร์เน็ตเราจะรู้เลยว่า โรงเรียนโรงเรียนของของของนั่นน่ะเขาใช้ครูระดับมัธยมเนี่ยนะเขาจะได้ครูเน้นทางวิทยาศาสตร์บวกกับเรียนวิชาครู
อืมค่ะ